ลองแกะแบตมอไซค์นะครับ จะชาร์จนะครับ เอาโซลาร์เซลล์ชาร์จลงนะครับ หม้อนี้ก็ไปแล้ว ชาร์จไม่เต็มสักทีนะครับเนี่ย ก็เลยจะลองหม้อนี้ดู หม้อนี้เป็นของเครื่องพ่นยานะครับ ก็ 3 ปีแล้ว ก็สมควรแล้วครับ ก็ใช้มาตลอด แล้ววันนี้ก็จะลองเอาของมอไซค์นะครับ ที่ขี่ทุกวันแล้วครับ มาเติมน้ำกรดน้ำกันดู น้ำแห้งแล้วครับ เดี๋ยวแกะแล้วก็จะเติมไว้ชาร์จพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับผม ก็คิดว่าแห้งเลยนะครับนี่ ไม่เห็นน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำกรดนะครับ